มนุษยชาติที่เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกส่วนบนโลกใบนี้สำคัญหมดเลยนะฮะ นะครับ นะฮะ โอเคครับผม ดูการแสดงสวยงามถูกต้องครับผมนี่ฮะ ถ้าคอมเมนต์เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไม่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตบล็อกนะนะครับเราไม่อยากให้ เอ่อสื่อตรงของผมเนี่ยมันเป็นสื่อของการแบ่งแยกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ไม่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมต้องการความบันเทิงนะฮะผมชอบความบันเทิงนะฮะ เน้นบันเทิงนะฮะ ไม่เน้นแบ่งแยก เนี่ยครับผมชอบน้องคนนี้มากเลย นะครับอยากได้เป็นลูกสาวเลยนะเนี่ย ผมอยู่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ นี่ นี่ลูกสาวครับนี่โอ้โหอยากเอามาเป็นลูกสาวมากเลยหน้าตาน่ารักมากเลยนะครับ อ่าร้อยกว่าคนดูครับใครแชร์ได้แชร์นะครับผม นี่ถูกต้องครับผมอันนี้ถูกต้องนะฮะอันนี้ อยู่บนโลกเดียวกันหายใจร่วมกันนะครับชิวๆครับนะ ตรงไหนใครคอมเมนต์ไม่ค่อยโอเคบอกผมด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีผมไม่ทันได้ดูนะ นะครับเราเราไม่เอาป่วนนะครับไม่ป่วนกันเนาะ นะครับนะชิวๆสนุกสนุกนะครับ สวยงามนะครับนี่ โอ้โห หกร้อยกว่าคนดูแล้วนะครับเอาโห ผมจะช่วยเคาะหัวใจนะครับเราเอาแต่ให้ถึงพันแม่งเลย โอ้โหวันนี้เราฉลองผู้ติดตามครบหนึ่งแสนไปแล้วนะครับ วันนี้ผู้ติดตามครบหนึ่งแสนไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วผมต้องเข้าเซเว่นนะครับไปฉลองแล้วนะฮะ อะไรครับยังไม่ได้คืออะไรครับ เนี่ยครับผมช่วยกดใจนะครับไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วถูกต้องครับผม เนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยฮะภาพมุมสูงมีโดรนมีอะไรด้วยนะนี่ผมช่วยกดใจด้วยนะฮะหน้าจออาจจะเคลื่อนนิดนึงนะฮะสั่นนะ อันนี้อยู่ตรงเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ เอามาฝากเลยเซเว่น ได้กินแน่นอนครับ ได้กินแน่นอนฮะอันนี้ขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือขบวนสุดท้ายแล้วนะ ขบวนที่ยี่สิบเก้าครับคุณกระแต๋ว กดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามผมนะฮะ กดติดตามเลยนะครับโอ้โห เนี่ยฮะโดรนนะมีโดรนด้วยนะ ในขบวนสุดท้ายของวันนี้นะครับขบวนที่ยี่สิบเก้านะครับ <coughs> สำหรับผมแล้วสวยทุกขบวนนะครับ ไม่รู้จะพูดว่าขบวนไหนนะแต่ว่าคงจะต้องมีขบวนที่ชนะเลิศแหละครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยฮะเป็นคณะกรรมการนะฮะ เนี่ยคณะกรรมการก็อยู่ข้างบนเต็มหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยคณะกรรมการนะครับเนี่ยก็จะดูนะฮะก็มีหลากหลายนะฮะ อ๋อตอนนี้อยู่ เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปที่เซเว่นแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ผมจะต้องฉลองร่วมกันกับทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับ เราครบหนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วนะครับ เราครบหนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วนะครับ เนี่ยคนดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยวันนี้ ไม่ต่ำกว่าสองแสนคนนะ โอ้โหวันนี้ไม่ต่ำกว่าสองแสนคนนะครับคนเยอะมากครับ เฮ้ย เจ็ดแสนโอ้ยจริงเหรอจะแสนใจได้เหรอเอาละเว้ยเอาให้ครบเอาให้ครบแสนช่วยกันป่ะ เอ้ยคนห้าร้อยกว่าคนนี่ยังไงก็คนละเอาคนละร้อยก็พอก็ครบห้าแสนแล้วนะ โอ้โหหนึ่งร้อยคนละร้อยใจเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ฮะ วันนี้คนเยอะจริงๆ โอ้โห ตรงส่วนนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สนุกครับเดี๋ยวผมจะ จบตรงขบวนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณนะครับทุกคนนะฮะไปที่บรรยากาศของอ่าตรงสะพานนะครับนครพิงค์เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้นี่ออกแล้วเพราะว่าเวลาเจอแสงหนักๆเนี่ยผมกลายเป็นฝรั่งแล้วนะตาแบบสีแบบ ตาสีน้ำเงินแล้วนะ <laughs> โอ้ย แล้วครับหลังจากที่ เราครบหนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วนะครับเราก็จะเข้าเซเว่นนะครับไปฉลองกันนะฮะ นะครับเพราะว่าครบหนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วนะครับไปเข้าเซเว่นฉลองกันเลยครับ เซเว่นอยู่ไหนครับเดี๋ยวกำลังหาเซเว่นอยู่ครับตอนนี้ โอ้ วันนี้ผมมีความสุขมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ถูกหวยแต่มีความสุขนะครับวันนี้ไม่ไม่ถูกหวยก็เหมือนถูกหวยอ่ะ เอาจริงๆวันนี้ไม่ถูกหวยก็เหมือนถูกหวยครับ หวยเนี่ย แฟนเก่าผมที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขามาเข้าฝันนะครับ แล้วก็ให้หวยหนึ่งเจ็ดสองไว้นะครับมันออกสองสองหนึ่งนะฮะ มันเข้าสองตัวเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับอีกตัวไม่เข้านะครับ นะฮะ ก็เลยผีหลอกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเข้าสองตัวนะครับขาดตัวเดียว แต่วันนี้นะครับผู้ติดตามครบ ตามที่นะเรา นะครับหวังไว้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แล้ว <laughs> ฉลองช่วงนี้พอดีเลยนะครับโอ้โหขอบคุณทุกคนที่อยู่ในโมเมนต์พิเศษแบบนี้นะครับหนึ่งแสนผู้ติดตามนะครับโอ้โหวันนี้ก่อนเที่ยงคืนเลยสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ แม่งวันนี้ต้อง วิ ได้อยู่ไหม
เที่ยงคืนแล้วไม่ทันแล้วครับ
สองไม่ได้
สอง
ปอง
ก็ไม่ได้ครับ
โอ้ย พวกมึงกูเดินช้าไปหนึ่งนาที <laughs> ผมเดินช้าไปหนึ่งนาทีเองน้องพี่ขอโทษด้วยนะ ครับไม่เป็นไรนะ